ไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แต่คราวนี้เนี่ยอ่ะเนี่ยเนี่ยพวกท่านบอกว่า
ครับผมครับครับครับ
ถ้า
ขอให้ได้ไปครับท่าน
ไม่ได้เลย
เออก็
ขอให้ได้ไปก่อน
ไม่ได้เลยก็ไม่เป็นไร
ต้องไป
ครับผม
ครับ
ขอให้ได้ไปก่อน
ขอให้ได้ไปครับ
ขอให้ได้ไป
แต่ผมให้กำลังใจพวกท่านนะ ผมจะทำให้ว่าถึงแม้ไม่ได้เลยหรือได้ตามนี้
ครับ
ครับ
ผมก็จะบี้สำนักงบบอกว่าเฮ้ย ในกฎหมายผมเขียนไว้ล้านล้านห้าสองล้านเนี่ย
ครับ
ผมต้องให้คุณทำแผนมา
ครับ
ว่าภายในกี่ปีคุณถึงจะจัดได้เท่านี้
ใช่ครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ต้องไปให้สำนักงบประมาณผูกพันสัญญากับเราไว้พูดง่ายๆงั้น
ครับผมครับครับ
ทำตามหลังก็ยังได้หมายถึงว่า
ครับ
อ่า กี่ปีก็ว่ามาสิ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
เราไม่ติดใจใช่ไหม
ใช่ครับเออมันติดใจ
ทีนี้อาจารย์อีกสองครั้งที่อาจารย์พูดว่าวันวันที่อะไรสิบแปด
สิบแปดเมษา
ยี่สิบหก
โย
สิบแปดประชุมอนุ
ครับ
ครับ
ยี่สิบหกพฤษภา
ชุดใหญ่
ครับ
ประชุมกกทชุดใหญ่ที่ท่านวิษณุ
จะให้ทีมจะให้ทีมเราเนี่ยมาให้กำลังใจอาจารย์
ให้กำลังใจ
ท่านอาจารย์ไหม
มาให้กำลังใจไหม
โอ้ตอนนี้ล้นแล้วครับ
อ๋อ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
ครับผมครับ
ผมทำหน้าที่เท่าที่ทำได้แล้วก็ผมยืนยันกับพวกเราว่าผมผลักดันให้พวกเราเต็มที่
อยากมาอาจารย์อยากมาอยากมา
ครับ
นะครับ แต่ทั้งมวลทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ การเปลี่ยนผ่านตรงเนี้ย
ครับ
ก็กล้าพูดได้ว่ามันไม่ใช่ง่าย
ถูกต้องครับ
ครับ
มันแรงกดดันมันหลาย ๆ ด้าน
ครับผม
นะครับ แต่ผมก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก็เป้าหมายคือผมต้องการให้พวกเราที่สมัครใจ
ครับ
นะครับ การถ่ายโอนพวกนี้ก็ต้องไปให้หมด
ครับผมครับ
เนาะ
หนึ่งหนึ่ง
ครับครับ
โอ้
ครับ
อาจารย์ครับ
ยินดียินดีครับ
อาจารย์ครับหนึ่งตุลาหกห้าเนี่ยได้ไปหมดใช่ไหมครับ
ใช่
เอ่อผม
สองสองสอง
ทุกคนที่จะ
ยืนยันจะให้ไปให้หมดครับแต่ผมไม่ใช่ผู้มีอำนาจ
ครับผม ครับผม
นึกออกไหมแต่ผมดันให้
ครับอ่าครับครับผม
ผมทำให้พวกท่าน ผมทำให้พวกท่าน
ครับผม
นะ
เอาเราเราเฮให้อาจารย์หน่อยแล้ว
อ่า
เอ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ก็ฝากบอกพวกเราทุกคนนั่นแหละนะผมผมทำให้เต็มที่นะครับผมทำให้พวกเราเต็มที่
ครับผมครับ ครับผม ครับครับครับ
ครับ